สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูยีราฟแคระกันอีกคันครับ All New ISUZU ปี 2020 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Highlander ครับ ตัดย่อส่วนหรือที่เรียกว่ายีราฟแคระนั่นเองครับ All New ตัวนี้เป็นเกรด Z นะครับ หน้าจอจะขนาด 9 นิ้วนะครับ มีกล้องมองหลัง พร้อมมือจับเป็นโครเมียมนะครับ ไฟด้านท้ายก็จะเป็นไฟแบบ bi-LED หรือ LED นะครับ มาดูรอบๆคันกันก่อนครับ ลายแม็กสวยๆครับ เปลี่ยนอะไรเรียบร้อยครับ รอเข้า ล้างอัดฉีดครับ แล้วก็เตรียมส่งมอบลูกค้าครับ จอดหล่อๆกันเลยครับคันนี้ All New ISUZU D-MAX ครับ ยีราฟแคระครับ มาดูซีรีส์ยางกันครับ ว่าใช้ซีรีส์ยางอะไรครับ ดูลายแม็กสวยๆกันก่อนครับ เดฟ JPZD นะครับ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265 60 R18 110H นะครับ เน้นใช้งานไม่ซิ่งเท่าไหร่นะครับ 110H ถ้าเทียบในตารางก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางให้ดูนะครับ หน้ากว้างก็ขนาด 60 นะครับ ยางแก้มยาง 60 กว้าง100 265 นะครับ 265 นะครับ ของด้านหน้านะครับ มาดูด้านหลังกันครับ ยางรถเดียน 265 60 R18 เท่ากันนะครับ ซีรีส์ยางทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ ก็สลับหน้าหลังกันได้นะครับ ยางสลับยางได้ครับ ยางต้นปีในรอบปีนะครับ โอเคครับ หากใครชอบก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อดูคลิปต่อไปว่าจะมีรถแต่งซิ่งแนวไหนออกจากโชว์รูมนะครับ โชว์รูม ISUZU หาดใหญ่สำนักงานใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ